สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีภาคบ่าย อ่า บ่ายแก่ๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ ฝนฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ นี่ มืดตึ๊บแล้ว แต่ก็ขอให้ผ่านไป อย่าได้ตกเลยเนาะ ขอทำงานแบบสักสี่ห้าวันติดหน่อย ที่เหลือมีแต่วันเว้นวันสองวันที โอ้ย ไม่อยากจะพากค่ะ อ่ะ อยู่กับเจ้าหมอนทองและก็พี่ไข่ลาน เอ้ย ชื่อนี้โอเคบอกพี่น้องคะ ชื่อนี้โอเคไหมคะ นี่น้องน้องสุดท้อง น้องสุดท้องชื่อ น้องมอนมอนทองอ่ะมอนทอง มอนทองนี่ พลังดีนะเนี่ย พลังดีอยู่ นี่ ได้พี่วินค่ะ ได้พี่วินอ่าอยู่ที่คนในอำเภอบ้านกรวดค่ะ มาขับ ก็จะโอเคอยู่อ่าเพราะว่าพี่วินก็เป็นคนเก่าคนแก่ของเรืองแสงนะคะ แต่ก่อนแกจะอยู่ฟากฝั่งของการอ่าก่อสร้างอ่าแผนกก่อสร้างค่ะ แต่ตอนณตอนนี้ก็คือ ได้เข้ามาให้อยู่ประจำตำแหน่งในนามคนขับหกล้อขนดินจ้า อีป๋า อีป๋าขาร้อน อีป๋าขาร้อนนี่
ตอนนี้ทุกแล้วเนี่ย
<laughs> สุกแล้วป๋าบอกว่ามันสุกแล้วมันไม่ได้ร้อนเนี่ยมันสุก
ดูนะ
โอ
เหลือง้เหลืองมันมะม่วงอ่ะ
ย เหลืองเหมือนมะม่วง <laughs> โอ้ยเห็ดบาปผู้เฒ่าข่อยอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ยรถสี่คัน ทีนี้รถไถนี่ มันกับมันไม่ได้ไปดีปานไหนอะเกรดดีขึ้นจอนเดียได้พี่น้อง ถ้าจอนเดียมันสิเกรดดีม้วนดินไปแล้ว เพราะตาอันคูบตามันคูบตานี่มันบ่ค่อยบ่ค่อยม่วนปานใดแต่ป๋าก็สู้ค่ะอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เออ ขอให้สู้ไปน้ำกันเด้อพ่อใหญ่เอ้ยนี่ก็น้องเอ็ม น้องเอ็ม อันนี้ก็เป็นน้องใหม่เด็กใหม่ อ่า ก็ต้องให้เวลาในการเรียนรู้
ไอ้โชเฟอร์คันนี้มันเหมือนไม่ใช่คนขับรถอ่ะเหมือนนักมวย
<laughs> ป่าว่าเหมือนนักมวย
ทรมานเหลือเกิน
ทรมานเหลือเกินครับ อืม
รถแอร์นะเปิดแอร์เปิดกระจกครับ
ต้องต้องให้เวลาเขาหน่อย เราเราต้องให้ให้เวลาให้โอกาส เออ ลองดู เดี๋ยวมันค่อยๆเข้าไม้เข้ามือมันก็ค่อยดีเองเลยเนาะทุกคนจ๋า
เข้าอะไรนุ่มพวกเรายังเข้า
<laughs> ป๋าแซวว่าหนุ่มโคกระเหยก็ไม่เข้านะ หนุ่มโคกระเหยนี่คือใคร หนุ่มโคกระเหยนี่คือใคร
แรกเยอะ
<laughs> ลูกชายลูกชายของเจ้าผึ่งนี่แหละค่ะหนุ่มโคกระเหยป๋าเรียกหนุ่มโคกระเหย
เฮ้ยทำไมเราเย็นๆเนาะ
หามะขามหกหลอกก็บ่อยากครับค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชายนั่นโอ้ย มาแล้วมาแล้วอึบอึบอึบ
เออเนี่ยใส่สักสองขัน
อะไร ไม่ อะไร เทได้เลยเทเลยเทได้หมดเลย
ต้องทางไหนโอ้เดี๋ยวมัน
ไม่เขาถามว่าฝั่งทางนั้นอ่ะ เออไอตรงใต้ต้นไทรเกาหลีอะนะฝั่งต้นไทร เออเขาไม่กล้าเทเขาถามป่าก่อน
โอ้ย
<laughs>
ห้าเลยเขาหอดแปด
ก็ไอตาต้าเนาะเขาก็ต้องถามก่อนงั้นแหละ
เขาหอดแปดมาแล้วเขาโบกมือจ่ายเดี๋ยวพวกไก่เลย
มันมัน
พอโบกมือนี่ครับแค่ทำไปในใน
มันกลัวผิดมันกลัวผิดเนาะ
แล่นลูกตมแล่นลูกตมเลย
แลนลงตมแลนลงตมเลย
หมดทันแล้วก็ ลงไปเสย
ลงไปเสย
ลงไปมาพ่อได้ปืนปืนปืนจ่าย
<laughs>
เห็นหญ้าคนนี้ไปใหม่
เพิ่นเออ
มันแห้งอยู่
อันกินหญ้าอยู่สนามนี่นี่ผิดเลยผิดเลยจังได้ก็ผิด
รถไทยยังประกล้าลงไป
สนามนี่
มาก่อน
ถ้าลงไปนี่ อย่างนะเขาเรียกเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีเลยนะคะทุกคนจ๋า
อ๋อไอ้ผู้บาย
อ๋อ <laughs> ไอ้มอมบาย
อันนี้ไอออสบาย ติดก็กิน
<laughs> โอ้ย ดันยังไงก็บ่ขึ้นเด้พี่น้องถ้าลงไปเผลอลงไปในสนามเนี่ย
ลง
จบเลย
ไอออสบาย
จบเกมเลย อ่าติดแล้ว เออ เราคือว่าเหยียบมาทางนี้
บอกให้ก็พัก
<laughs> ป้าว่าบอกได้ก็บอกฟัง ผู้เฒ่าที่ใจหายให้เด็กหน่อยแต่ประธานเนี่ย
บอกได้เหยียบทั่วๆน่ะ หาแต่มองเดียวนั่นแหละ
<laughs>
ไอ้ขโมยมันได้ระเบิด
โอ้
พันพัน
<laughs> ออกนอกนอกขอบนอกเขตไม่ได้ใช่ไหม โอ้
มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้บอกเหยียบทั่วทั่วทั่วมันจะได้แน่
ย ป๋าบอกว่าเหยียบทั่วๆเหยียบทั่วๆ
เออเวลาฝนตกมันจะได้บ่มืนกัน
บอกบอกนะบอกได้ใช่ไหมแต่ไม่ทำตาม <laughs> ครับแต่ไม่ทำตาม
ครับครับ
<laughs> หกหล่อเอ้ยสูมาฟังเด้อคลิปนี้ป๋าจมแล้วเด้อนี่เด้อ
อะไรถามมาตามกรี
อ่า อ่า
ถามหน่อยเลย ไม่พวกร้องวิจารณ์เก่าๆเดี๋ยวผมจะบอกให้ ต้องบอกมันหรอกบอกจนขี้เกียจบอกแล้ว
<laughs>
เมื่อแป๊บเดียวไปรอยเก่าหรือว่าจะรถหนักรถเบาหรอ
ใจหาย เออ โอ้เผลอแป๊บเดียวไปรอยเก่า
ไอ้ตัวล่าไอ้ไปบรอดมันก็ยังไปรอยเก่า
<laughs> มันเป็นแนวใดนี่ฮะ ว่าแม่นติดตินั่นป๋า
บริษัทไหนกับบริษัทไหน
ป๋า
อะไรล่ะ
อ๋ออ๋อไม่ได้ติดดอก
โอ้ยใส่ไปสองสามสิบเมตร
นี่ อันนี้คือ
แต่ยี่สิบเจ็ดนี่ผมเป็นตะยานเด้อ
เจ้าหมอนทองหมอนทองของเจ๊ผึ้งอืม
ดื่มน้ำ ที่ดินไก่ ก็ให้เป็นได้แบบนี้ อ่าเนี่ยไอ้ไก่แจ้เนี่ย
อันนี้ไก่เจ้
ย้ำไปรถหนักรถเนี่ย
<laughs> อันนี้น้องใบเตย สีเหมือนขนมใบเตยนะคะทุกคนจ๋าเนี่ย
เอาอะ
ใบเตย
เบิดคำเว้า
เป็นอย่างเบิดข้อมเบาเฮ็ดอย่าง
เบิดคำเว้าเนาะ
อย่าใจหายท้อ
ว่าไม่ได้ใจให้
<laughs>
ว่ามันต้องการเป็นครึ่งหนึ่ง
นี่แหละค่ะทุกคนจ๋า
ขวดใหญ่
ก็พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกเราก็น่าจะต้องเปิด เปิดบุกไปเรื่อยๆค่ะ บุกไปจนถึง ป่ายางนั่นแหละค่ะ น่าจะเอาออกทั้งหมดนะคะ ป่าป่ายางพารานี่นะคะ ต้องเอาออกแล้วแหละ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเราขุดโดยที่ไม่ได้มีการวางแผนนะ แล้วเวลานี้มันจะเอาดินออกยากค่ะ เพราะว่าเราต้องต้องคิดแผนสำรอง คือเพิ่งนะเข้าใจว่าหัวหน้าน่าจะคิดไว้แล้วแหละ แผนสำรองของเขานะ แต่เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเอ่อคอยดูคอยลุ้นไปพร้อมๆกันกับเจ๊ผึ้งแล้วกันเนาะ เพราะเจ๊ผึ้งก็อ่านใจหัวหน้าไม่ออกหรอก เออเขาอ่านงานของหน้างานเขาไว้ เราก็ไปอ่านหน้างานของเรา เออ ต่างคนต่างรับผิดชอบหน้างาน ของแต่ละคน อืม เขาก็ทำที่กลับรถให้หกล้อ จะได้ไม่ต้องถอยยาว เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วแหละค่ะ ทุกคนจ๋า เริ่มแล้ว นั่นก็น่าจะเปิดไปให้มันเป็นทาง เพื่อที่จะไปเอาดินอยู่ตรงป่าป่าตรงนี้นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะมาตัดต้นยางพาราทั้งหมด ตรงนี้ตรงนี้นะนี่นะด้านหน้านี้นะคะอ่าตรงนี้น่าจะตัดออกทั้งหมดแหละเออแล้วเราก็ขุดดินแล้วจะก็จะได้ รู้ว่าดินมันจะพอไม่พอเนาะ เออไม่พอก็ให้เหลือน้อยที่สุดแต่แต่ในใจคืออยากให้มันพอแหละเออเราจะได้ เอ่อปรับแต่งพื้นที่ปรับ อ่าสถานที่สนามกีฬาให้มันดูสวยงามเนาะทุกคนจ๋า ก็จะประมาณนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานของเจ๊ผึ้ง ทุกคนทุกท่านขอขอบคุณมากนะ ทีมงานก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เช่นกันเนาะพึ่งก็อาสาเป็นตัวแทนละกันเนาะคะแล้วเจอเจอกันใหม่นะ รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคน โชคดีมีชัยนะคะ สวัสดีค่ะ